สวัสดีครับวันนี้เราจะพาเพื่อนมาดูวิธีการเปลี่ยนยางรถมอไซค์ครับยางตัวนี้เป็น 80/90 ขอบ 17 ก็ได้ทำการงัดออกมาแล้ว กล้องแบตเพิ่งเต็มครับ เรามาเริ่มขั้นตอนต่อไปได้เลยครับเพราะว่าขั้นตอนการงัดเนี่ยผมไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ แบตมันเต็มไม่ทันครับ ก่อนที่เราจะประกอบยางตัวใหม่เข้าไปครับก่อนอื่นเราต้องทำการลูบเสียก่อน เราให้ทำการลูบตั้งแต่ตอนที่เรางัดอยู่กับรถนะแต่ถ้าหากเรางัดออกมาแล้ว เอายางออกมาเรามางัดอยู่ข้างนอกเนี่ย ให้เราลูบ วิธีการลูบ มือข้างหนึ่งเอามือข้างที่ถนัดครับ มือข้างที่ถนัดก็คือข้างซ้ายลูบครับส่วนอีกข้างหนึ่งเนี่ยเอาไว้งัดยางครับ ให้ถนัดขวาก็เอาขวาลูบนะครับ ลูบเสร็จปุ๊บ ไม่มีตัวทิ่มแทงยาง หรือถ้าหากมีเราก็เอาออกเลยครับแต่ผมเนี่ย ตรวจพบแล้วมันไม่มีครับเป็นร่องรอยการ ยางนอกเนี่ยกัดยางในครับต่อไปขั้นตอนต่อไปก็คือ การ ตรวจเช็ค ยางรองซี่นะครับ ยางรองซี่ว่ายางรองซี่มันอยู่ในสภาพดีไหมถ้าหากอยู่ในสภาพดีรูมันไม่ตรงครับรูมันไม่ตรงกับซี่แบบนี้ ให้เราเล็งตำแหน่งครับหลังจากนั้นก็ลูดยาง นอกเนี่ยหมุนหมุนหมุนแบบนี้ หมุนไปทีละนิดนะครับ ไอตัวนี้มันก็จะ เข้ารู มันก็จะตรงรูเองครับเพื่อนๆนี่คือวิธีการที่ง่ายสุดแล้ว ต่อไป ยางนอกเป็น ขนาด 80/90 ครับยางในเราใช้275ครับ 80/90 ก็ใช้275เราอย่าเอา ยางนอก80เนี่ย แล้วมาใส่ยางใน70ไม่แนะนำครับถามว่ามันใช้ได้ไม่ใช้ได้ครับแต่ไม่แนะนำครับมัน ทำให้ยาง ในเนี่ยมันบางครับเวลาเราเติมลมเข้าไปเหมือนกับลูกโป่ง เวลาเติมลูกโป่งใส่ คุ ขันตัวเล็กๆนะ กับเอาลูกโป่งไปสูบใส่กระมังแบบนี้ แบบนั้นเลยครับ ต่อไปอันวิธีนี้แล้วแต่คนถนัดครับ บางคนก็ถนัดแบบนี้ จับยาง ข้างหนึ่งจับยางนอกข้างหนึ่งจับยางในครับ เล็งให้มันตรงๆแล้วก็เอามืองัดเข้าไปครับ เชือก บางคน ถนัดอีกแบบหนึ่ง ก็ให้เอามือเนี่ยสอดเข้าไปแบบนี้แล้วก็มาเล็ง เล็งแล้วก็สอดจุกเข้ามาครับ ต่อไปก็ ประกอบยาง เวลาประกอบยางใน เอาให้มันเป็น ลายเดียวกันครับ อย่าใส่ ยางปิ้นครับ สมมุติยางปิ้นนะฮะ ยางปิ้นที่หมายถึงก็คือเนี่ยใส่แบบนี้ มันปิ้นพับเข้าไปแบบนี้ แล้วประกอบเข้าไป มันจะทำให้ยางนะครับมันพับแล้วก็รั่วเร็วครับ ต้องใส่ให้มันเป็น รอยเดียวกันครับ ต่อไปก็ใช้เท้าเหยียบไล่ขอบยางไปแบบนี้ หลังจากนั้นก็ทำการงัดยางครับ เวลางัดเนี่ย เหล็กงัดยางเราอย่าสอดเข้าไปลึกครับถ้าหาก เสียบเข้าไปลึกเนี่ยมันจะทำให้เวลาเรา
เย็นเลย
พลิกยางลงมาแบบนี้ปุ๊บเนี่ย มันจะเข้าลึกเกินแล้วทำให้มันไปกัด ยางในไปโดนยางในขาดครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เอาให้มันเลยขอบซี่เนี่ยมานิดนึงก็พอแต่ไม่ใช่ขอบซี่ขอบวงล้อเนี่ยมานิดนึงก็พอแล้วงัดเข้าไปครับ
มัน หัวจุกบอก มันจอดอยู่ดีๆนั่งคุยกันก็บอกตัวอยู่เลยชี้ ว่าย
หลังจากนั้นก็ค่อยๆ
มาช่วย
ไล่งัดเข้าไปเรื่อยๆครับทีละเล็กละน้อยเราอย่ามางัด ตรงกลางแบบนี้ครับมันห่างเกินไปมันจะทำให้มันงัดยากครับเราต้องค่อยๆไล่เข้าไป ทีละนิดแบบนี้ แล้วก็ ข่มยางนอกด้วยครับ
ได้ไรเออ เออ
ต่อไปก็
ได้ไร
ปิดท้ายแล้วก็
โอ้
เรียบร้อยครับแบบนี้ หลังจากนั้นก็เติมลม
ได้ไร เออ ผมมาดูดิ ที่ ไปเลย
130 เวลาเติมลมเสร็จเราก็ต้องดูขอบยางครับขอบยางทั้งสองด้านเนี่ย มันต้อง ขึ้นนะครับมันต้องขึ้นขอบนะครับ แล้วก็ขันล็อก หัวน็อตหัวจุกเนี่ยให้แน่น แล้วก็ปิด ก่อนที่จะประกอบครับ ดู ดุมเบรกเนี่ยมันสกปรกมากครับสกปรกมากเราต้องทำความสะอาดครับโดยใช้แปรงแล้วก็ลมเป่าออกครับตัวนี้ก็เหมือนกัน เนี่ยตัวนี้ก็เหมือนกัน มันสกปรกครับต้องใช้แปรง ขัดออกแล้วก็ลมเป่าหรือไม่งั้นก็ไม่มีแปรงเราเอาลมเป่าออกก็ได้ครับเพื่อนที่สำคัญนะเวลาเป่าลมเราต้องหาอะไรมาปิดจมูกเราด้วยครับจริงๆแล้วเนี่ยการเป่าลมไม่แนะนำครับให้แนะนำให้เอาน้ำยาล้างเบรกหรือว่าพวกน้ำแฟบเนี่ยมาล้างเสียก่อนแล้วค่อยเป่าลมครับเพราะว่าถ้าหากเราเป่าแบบแห้งๆเลยเนี่ยมันจะทำให้ฝุ่นผ้าเบรกครับ ฝุ่นผ้าเบรกเนี่ยมันจะไปทำลายระบบหายใจของเรานะเพราะว่ามันมีสารต่างๆครับที่เขาหล่อเป็นผ้าเบรกขึ้นมาเนี่ยมันมีสารต่างๆครับมันจะทำให้ไปทำลายระบบ หายใจเราครับเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังถ้าหากเป่าแห้งๆก็ไปหา อะไรมาปิดจมูกไว้ครับ ประกอบ ตัวดุมเข้าไปกับดุมเบรกครับ ชึบ หลังจากนั้นเราก็ใส่ ยางกันกระชาก ใส่บูทดุมสเตอร์ครับ ขั้นตอนนี้อ่ะ มือข้างหนึ่งประคองบูทดุมสเตอร์มืออีกข้างหนึ่งยกล้อและเท้าเนี่ยช่วยดันล้อไว้ครับ ปึ๊บ แล้วก็ประกอบ แกนล้อเข้าไปครับ มาถึงขั้นตอนใส่ บูท ดุมล้อฝั่งนี้ครับ ให้เราเอาเหล็กงัดยางครับงัดนิดหน่อย งัดนิดหน่อยพอมันอ้าออกปุ๊บ แล้วก็ดันให้มันตรงรูครับ ใส่หางปลาครับ แล้วก็มีแหวน1ตัว แล้วก็น็อตเบอร์19ครับ หลังจากนั้นก็ดูระยะความตึงของโซ่ระยะความตึงของโซ่ครับ เอาพอประมาณก็พอ
บ่อยมันผูเขาบ่ผูเขาแต่ลม
เนี่ยครับ แบบนี้พอแล้วนะเพื่อนๆนะพอแล้ว
ที่ไปติดแต่ลมแต่ลม
เรายิง น็อตล็อกได้เลยการยิงน็อตเนี่ย มันแล้วแต่สถานการณ์ครับมาดูฝั่งนี้ครับ
อะไรนั้นเรามาว่า ไป
น็อตฝั่งนี้เนี่ย
แต่ลมแต่ลม
ถ้าหากมันไม่ติดท่อ เวลาเราใส่ลูกบล็อกเข้าไปเนี่ยสมมตินะ
แกนดีเลยนอนเนี่ย
ใส่ลูกบล็อกเข้าไปปุ๊บถ้าหากมัน
โอ้
ไม่ติด
ตาย
ท่อเราต้องมายิงฝั่งนี้ครับ
เปียเลย
เพื่อ ไอตัวนี้หัวน็อตเนี่ยมันจะได้ออกง่ายๆครับแต่ถ้าหากฝั่งนี้มันติดท่อครับ
เป็นเกกานอนเลย เดี๋ยวได้ก่อนได้กา
เราเอาบล็อกยิงไม่ได้ครับ เราก็ให้มายิงฝั่งนี้แทนครับ
ตาย
อีกฝั่งหนึ่งแทนครับเนี่ยยิงฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้เราก็จับไว้เฉยๆครับ เวลายิงครับผมก็จะใช้ประมาณเบอร์3ครับเพราะว่าการที่เราขันฝั่งนี้เนี่ย มันต้องใช้แรงเยอะๆนะเพื่อนเพราะว่าหัวน็อตมันอยู่ฝั่งนู้นนะ เราขันคนละทางครับถ้าจะให้มัน
ปลูกในทางเนี่ย
ใช้เบอร์ต่ำๆแล้วก็ ต้องมาขันฝั่งนี้แต่มันจำเป็นครับ
ได้ปลูก
เราก็ต้องใช้เบอร์แรงๆหน่อย เนี่ยมันมีอยู่3เบอร์ครับ
น้ำ
มีอยู่3เบอร์
เป็นน้ำหน่วยมันเป็นน้ำ
นะครับ3ระดับครับ เนี่ยครับปุ่มสีเขียวๆเนี่ยมีอยู่3ระดับครับ
มันจะปลูกมองเข้ามาที่นั่งอยู่
ยิงก็เลยครับผมใช้ระดับที่3นะ ชึบ เรียบร้อยครับ เผื่อมีเพื่อนๆสงสัยว่าผมใช้บล็อกไร้สายของแบรนด์อะไรครับผมใช้ของแบรนด์ Osuka ครับ รุ่นนี้เนี่ยมันเป็นรุ่น OSID831 ของ Osuka มันจะมีอยู่3รุ่นด้วยกันก็จะเป็น OSID 520ตัวนั้นนะครับแรงขันออกเนี่ย440 นิวตันเมตรครับ ส่วนไอ้ตัวนี้เนี่ย รุ่นกลางก็จะเป็น831แรงบิดในการขันออกสูงถึง800 นิวตันเมตร และอีกรุ่นหนึ่ง รุ่นใหม่ล่าสุดก็จะเป็น OSID 832 รุ่นนั้น 1,100 นิวตันเมตรรุ่นกลางผมเลือกใช้ เวลาทำงานกับมอไซค์ก็จะเลือกใช้รุ่นกลางครับเพราะว่ามัน ครบจบที่เดียวนะครับตัวนี้ ไม่ขนาดเล็กแล้วก็ไม่ขนาดใหญ่จนเกินไปยิงน็อตสบายครับ ไอ้ตัวนี้ แรงบิดในการคลายออก800 นิวตันเมตรแรงบิดในการขันเข้าสูงสุดครับอยู่ที่620 นิวตันเมตรครับราคา 2,800 กว่าบาทบวกลบ300 ประมาณนี้ครับบวกลบไม่เกิน300ถึง350นะสูงสุดและ350เนี่ยบวกลบนะเพื่อนๆฟังให้ชัดเจนครับทำไมถึงมีบวกลบก็เพราะว่า ร้านค้าแต่ละร้านเขาขายราคาไม่เหมือนกันแต่ราคาหนีกันไม่มากครับและอีกอย่างเลยแต่ละพื้นที่ราคามันไม่เหมือนกันครับ ก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยเหล่านี้ด้วยครับใครที่สนใจครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ครับ ตัวนี้การันตีได้เลย แบตที่เขาให้มามันมี1ตัว ใช้ทนมากครับ กับงานมอไซค์เนี่ยเอาอยู่ครับทำงานได้สบาย ชาร์จ1ครั้งเนี่ย1วันยิงไปเหอะครับ ยิงทั้งวันครับ ไม่มีหมดแน่นอนครับสำหรับงานมอไซค์ครับผม วันนี้นี่ก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้ครับ แล้วเจอกันใหม่ครับใน EP ต่อไปสวัสดีครับ